ริบบิ้นแต่ละสีมีค่าเท่ากันหรือว่าต่างกันยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมสจะมาตอบคำถามใต้คลิปกันนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงใหม่ก็คือช่วงตอบใต้คลิปค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไรเนี่ยก็เขียนเอาไว้ใต้คลิปต่างๆ ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนเนี่ยโมสจะไปดูทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าคำถามไหนเนี่ยน่าสนใจโมสก็จะมาทำคลิปวิดีโอตอบให้ค่ะคำถามวันนี้ค่ะมาจากคุณแพรพัฒน์หวางนะคะ ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปถามว่าอยากรู้ว่าริบบิ้นแต่ละสีของ Dior ต่างกันยังไงเหรอคะ แบบเห็นบางช่วงที่คุณแม่ซื้อก็สีขาวบางทีก็สีแดง มาเดี๋ยววันนี้โมสจะมาตอบให้ค่ะ ก็คือริบบิ้นเนี่ยของ Dior เขาก็จะมีหลาย ๆ สีนะคะ ของแบรนด์อื่น ๆ ก็เหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วริบบิ้นเนี่ยเขาจะมีสีหลัก ๆ เลยก็คือเป็นสีของแบรนด์เช่น Dior เนี่ยริบบิ้นสีหลักก็จะเป็นสีขาวนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปั๊มตัวอักษรสีทองค่ะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นริบบิ้นสีขาวแล้วก็ตัวอักษรสีเทา แต่ว่าหลังจากที่มาเฮกาเซียนะคะเขาได้มาดำรงตำแหน่งดีไซเนอร์นะคะเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่า MGC เนี่ยชอบมากนะคะในส่วนของสีทองก็เลยเปลี่ยนหลายๆอย่างเนี่ยเป็นสีทองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล่องริบบิ้นต่างๆนะคะตอนนี้เนี่ยสีปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสีขาวแบบนี้เลย แต่ว่าก็จะมีสีต่างๆออกไปอีกนะคะ เพราะว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจพิเศษค่ะ ในช่วงของเทศกาลของปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจของ Dior ช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็จะได้เป็นริบบิ้นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าสีมันมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะทุกคน ในส่วนของตัวเนื้อผ้าเนี่ยก็ต่างกันด้วยนะ จากที่ผ้าลื่นๆเนี่ยก็จะเป็นผ้าอีกหนึ่งแบบอันนี้เทียบกันให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ สีต่างกันเนื้อผ้าต่างกันเห็นไหมคะ แล้วก็ในปีนี้ค่ะริบบิ้นของ Dior เป็นสีน้ำเงินทองค่ะ นี่อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินทองแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าซื้ออะไรนะจะได้ริบบิ้นเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรยังไงเนี่ยก็อยู่ที่ว่ากล่องเล็กหรือว่ากล่องใหญ่นะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยโมสได้มาตอนที่ไปรับของสัมมนาคุณนะคะในส่วนของ Dior ถ้าใครอยากรู้ว่าซื้อของ Dior ครบแบบ 500,000 บาทอะไรเงี้ยจะได้อะไรนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปเก่าได้นะโมสมีคลิปอยู่ในช่องก็ไปดูได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะมากับกล่องอันนี้อ่ะอันนี้จะเป็นกล่องรุ่นใหม่นะของ Dior ในช่วงคริสต์มาสเท่านั้นนะคะอันนี้จะเป็น Limited Edition ค่ะทุกคนจะไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะ ก็คือจะมีช่วงคริสต์มาสนี่แหละ เดี๋ยวพอหลังปีใหม่เนี่ยเขาก็จะหมดแล้วนะคะ ใครที่อยากได้อยากสะสมค่ะ ก็รีบไปตำนะคะ Dior ไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะซื้อต่างหูซื้อกระเป๋าเนี่ยก็จะได้กล่องแบบพิเศษแบบนี้ แล้วก็ริบบิ้นสีพิเศษแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะริบบิ้นแต่ละสี มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็แตกต่างกันที่ช่วงเวลาค่ะ แต่ว่ามูลค่าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกันค่ะทุกคน นอกจากว่าใครที่แบบว่าอยากเอาไปผูกผมอะไรเงี้ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้สีพิเศษพิเศษนะคะ เอามาตกแต่งบ้านตกแต่งอะไรเงี้ยของโมสในช่วงคริสต์มาสเนี่ยโมสเอาไปพันต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วก็ดูแบบว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ ใครที่อยากเอาไปลองทำบ้านก็ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวโมสจะไปอ่านแล้วก็เอามาตอบให้แบบนี้แน่นอนเลยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้โมสด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะ เข้าช็อปครั้งแรกเนี่ยต้องทำตัวยังไง ซื้อของเท่าไหร่ได้อะไร ซื้อแบบไหนถึงจะได้ของกำนัลก็สามารถกดติดตามช่อง Catzilla Most นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะ รับรองว่า Most เอา trick ดีๆแบบนี้มาฝากกันทุกสัปดาห์แน่นอนเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adios.